สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับผมอิโกะคาสกิคนเดิมคนนี้นะครับซึ่งในวันนี้นะครับเราจะมาผ่านโซนที่ 2 หรือว่าในโซนที่2นะครับของฝึกฝนแดนมายาในฝึกฝนคมดาบนั่นเองครับ นี่แน่วแน่นะฮะเราก็จะมาสู่โซนที่ 2 ผมก็ผ่านไปแล้ว 1 ด่านนะครับแต่ว่าด่านที่ 2 นี่มันมีอะไรที่ค่อนข้าง OP ขึ้นมาอีกนิดนึงนั่นก็คือมีตัวซุยริวนั่นเองเดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่าเราจะสามารถชนะซุยริวได้หรือเปล่า ก่อนอื่นนะฮะเดี๋ยว เราจะมาดูก่อนนะครับว่าท่าของซุยริวเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะโจมตีแค่ด้านหน้าก็พอฮะปากโจมตีธรรมดาเข้าไปครับแล้วก็ไล่โจมตีจากยุงไปหนึ่งทีตามด้วยปุริปุริซันเนอร์ต่อยเข้าไปหงลูกไฟนะครับจิ้มไปหนึ่งครั้งตามด้วยเพ่งเล็งจากเกียโลเกโลฮะแล้วก็ไล่โจมตีจากยุงหนึ่งที่ปับ ต่อยจากดาร์กชายครับปุกปักแล้วก็ตามด้วยอีกฝ่ายนั้นกาบูชิสับเข้ามาโจเซ่สับเท้าเข้ามาโอ้โหโคตรแรง ต่อยมาสับเท้าเข้ามาอีกทีคราวนี้โอ้โห3.7 ล้านครับโคตรแรง
คราวนี้ โอ้โห
ทางนี้คือโยงเข้ามาคราวนี้นะครับเราก็รู้แล้วนะฮะว่าถ้ามันเป็นยังไงนะซุยริวบอกได้เลยนะว่าเป็นตัวฮีโร่ที่ค่อนข้างดีมากแล้วก็เตะทะลุโลกปู่บอมด้วยนะครับแถมตีแถวหลังอีกต่างหากผมบอกได้เลยถ้าเกิดตัวแถวหลังถึกไม่พอนะ ตายแน่นอนครับผมบอกเลยโอเคเรากดข้ามไปฮะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนที่2นะครับว่าจะมีซุยริวอีกหรือเปล่า ก็ยังคงมีนะครับแต่ตอนนี้นะฮะผมก็ ultimate skill เข้าไป ฟูยูไคเคียเทเข้าไปฮะโอ้โห2.7 ล้านติดฟอยกันหมดทั้ง6ตัวครับแล้วก็ตามด้วยจักรพรรดิเด็ก ultimate skill เข้าไปแถวๆหน้าตามด้วย ultimate skill อีกหนึ่งที่ คุโตบุปึ้มแล้วก็ตามด้วย golden ball ครับ ultimate skill ปิดฉากหรือเปล่ายังครับโอ้โหยังถึกอยู่ปังและข่าวนี้สุยริวครับสวนกลับคืนมาไม่ทันครับติดฟอนเข้าไป 500,000 โอ้โหลงไปนอนกองกับพื้น แรงมากเลยครับติดฟอน 500,000 โอเคคราวนี้ก็มาถึงด่านที่3นะครับเราก็แทงทอมมาสเตอร์อบลัดเข้าไปหนึ่งที่ตามด้วยบอลลอนะครับต่อยธรรมดาเข้าไปน่าจะผ่านอย่างง่ายได้ครับโอ้ นี่นะฮะเราก็เป็นการผ่านด่านนะครับถึงด่านที่3ของแน่วแน่เป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะสู้ไปเรื่อยๆนะครับดูซิว่าเราจะสามารถผ่านด่านสุดท้ายได้หรือเปล่านั่นเอง และตอนนี้นะครับเราก็มาถึงด่านสุดท้ายมันที่เรียบร้อยนั่นก็คือด่านของข้อปูบอมนั่นเองครับในโซนที่2โอเคเดี๋ยวเราจะมาจัดกันนะครับว่าเราจะสามารถชนะได้หรือเปล่า ไปฮะสำหรับหมาเฝ้าบ้านแมนครับโอ้โหมีซุยริวด้วยแล้วซุยริว2ตัวโอ้โหสร้างโล่ปะเนี่ยไม่สร้างโล่ครับโอเคก็ถือว่ายังโอเคอยู่ครับไม่สร้างโล่เราก็กดข้ามเลยฮะ เฮ้ยแพ้เหรอ โอ้ ของจริงว่ะโอ้โห เขาบอกเลยนะฮะสายเขาเรียกว่าอะไรสายโหดขนาดนี้นะครับน่าจะได้เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเทคนิคนิดนึงนะฮะเดี๋ยวเราเอาปุริปุริออกนะ แล้วก็แทนด้วยตัวอะไรดีวะอย่าเพิ่ง เดี๋ยวเอา ดักชายสลับกับทัตสึมากิดีไหมไม่เอาเอาไงดีเดี๋ยวผมจัดทับสักแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวเรามาพบกันอีกทีนึง ตอนนี้นะครับผมก็เปลี่ยน line up เป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองดูนะครับว่าเราจะสามารถชนะได้หรือเปล่าโอเคคราวนี้เริ่มเลยครับตามด้วยเปิดหมาด้วยหมาเฝ้าบ้านแมนนะครับเปิด ultimate skill ก่อนหนึ่งทีนะครับเพราะว่าจะได้ลบ ลูกไฟนะครับเพื่อไม่ให้ใช้อีกฝ่ายใช้ ulti ได้ครับแล้วก็ตามด้วยทัตสึมากินะครับเพื่อลบลูกไฟหนึ่งทียกขึ้นด้านบน แล้วก็ล้มมาโอ้โหติดฟอร์ไปเยอะมากครับแล้วก็ตามด้วย ultimate skill ของผมนะครับน่าจะเล็งไปแค่ตัวเดียวนะครับนั่นก็คือเจ้าตัวซุยริวนะครับใส่ไป โอ้โหเบามากครับแล้วก็ตามด้วยโบลอสครับ ultimate skill ใส่ปูซิลเวอร์แฟงจะได้โล่แตกโล่แตกแล้วจะได้ตายอย่างนั้นแหละแล้วก็สับเท้าไปหนึ่งทีปักแล้วก็ตามด้วยเกโลเกโลครับจิ้มไปหนึ่งทีปามแล้วก็ไล่โจมตีจากยุง หนึ่งครั้งโอ้โหถึกมากครับแล้วก็สับมาจากกาโลตามด้วยกาโล ultimate skill ใส่เข้ามา บังโอ้โห9 ล้าน 3แรงมากตามด้วยกาโล ultimate skill ใส่เข้ามา บังโอ้โห9 ล้าน 3แรงมากแรงจัดจัด คราวนี้นะครับซุยเร็วทางอีคือยงใส่เข้ามาโอ้โห9 ล้าน 8แรงเกินแล้วก็ลมหมุนตัดเหล็กนะครับใส่เข้ามาหนึ่งทีโอ้โหแถวหน้าผมแล้วก็ทางอีคือยงสับเข้ามาหนึ่งที4 ล้าน 1แรงเกินครับแล้วก็ตามด้วยหมาเฝ้าบ้านแมงของผมนะครับ ultimate skill ใส่แถวหน้าใส่เข้าไปหนึ่งที แล้วก็ตามด้วย ultimate skill ใส่ ปั้มแล้วก็ตามด้วยหมัดเข้าไปบักบักบักโอ้โหไล่โจมตีจากยุงหนึ่งที ปักคราวนี้เหลือแค่ซุยริวกับลมหมุนตัดเหล็กครับสับเข้ามาโอ้โหยุงผมตายคราวนี้ครับหมาเฝ้าบ้านแมนครับต้อง ultimate skill ไม่ให้ซุยริวครับเตะแถวหลังตายนะครับแล้วก็ตามด้วย อัดเข้าไปอีกหนึ่งทีจากโกเกสึ โอ้โห ผมบอกได้เลยซุยริวอึดมากลมหมุนตัดเหล็กเข้ามาหนึ่งทีแล้วครับแล้วก็ซุยริวเตะหมาเฝ้าบ้านแมนโอ้โห แล้วก็ตามด้วยหมาเฝ้าบ้านแมนนะครับอัดเข้าไปหนึ่งทีเพื่อบล็อกพลังอีกหนึ่งรอบ ปักโอ้โห โกเกสึนะครับ ultimate skill เข้าไปปักปักปัก โอ้โหสับเข้ามาเตะเข้ามาโอ้โหตาย อึดเกิน โอเคฮะผมก็กดยอมแพ้ไป ถ้างั้นตอนนี้ผมก็คงไม่สามารถชนะได้ <laughs> เดี๋ยวผมจะไปลองหาวิธีคิดค้นใหม่มานะครับถ้าเกิดผ่านได้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับผม
A few moments later.
โอ้โหท่านผู้ชมกว่าจะผ่านได้ลากเลือดครับผมบอกเลย เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะครับว่า ผมใช้ตัวอะไรบ้างในการผ่านด่านนะครับ ในนี้มันไม่สามารถดูได้ แต่ว่าการจัดคร่าวๆนะครับ ทีมแรกของผมนะ ก็จะใช้เป็นเซตนี้นะครับ บวกกับโบลอส ให้โบลอสนะครับ ออกเป็นตัวแรก เอาหมาพ่อบ้านแมนอยู่หลัง ยุง ตามด้วยอย่างนี้นะผมก็จะเล่นเซตประมาณนี้เซตแรก ในส่วนเซตที่2นะครับ ก็ ใช้เป็นตัว ที่แบบค่อนข้าง combo นิดนึง ก็จะมีพวกกาโร่จักรพรรดิเด็ก อาชูล่าโกลเด้นบอลฟีนิกแมนนะครับ แล้วก็ตามด้วยปุริปุริ และที่เหลือนะครับก็จะเป็นคอราชา แต่ว่าใช้ทัตสึมากิในการ burn damage นะครับวันนี้ก็จะเป็นเซตที่ 3 ก็จะมีประมาณนี้ครับ ทั้งหมด 3 เซต ก็สามารถผ่านได้นะครับ กว่าจะผ่านได้ก็ลากเลือดเหมือนกัน กว่าจะผ่านได้ก็ลากเลือดเหมือนกัน ก็ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ในการผ่านด่านนี้นะฮะคมดาบในส่วนของด่านแน่วแน่นั่นเองสำหรับวันนี้นะครับอีโกคาสกิคนเดิมคนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน แต่ก่อนที่จะจากกัน เดี๋ยวผมไปสุ่มอันนี้สักนิดนึงก็แล้วกันเนาะ สุ่มเขาเรียกว่าอะไร supply rune นะครับ ตอนนี้เรามีทั้งหมด 9 อันโอ้ ยังขาดไปอันนึงฮะถ้างั้นเราซื้อเลยดีไหมซื้อเลยดีกว่า เข้าไปซื้อที่ store ฮะซื้อไป1ชิ้น ไปทั้งหมด10ชิ้นครับแล้วก็กดโอเคได้อะไรบ้าง มีแต่ของเกลือๆทั้งนั้นเลยฮะ <laughs> โอเคครับสำหรับวันนี้อีโกคาสกิคนเดิมคนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ